สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวมือถือ Samsung Galaxy Nexus นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่จำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบ หรือเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้ว เป็นมือถือที่มีหน้าตาต่างจากมือถือ Samsung ทั่วไปนะครับ และเป็นรุ่นที่ต่อยอดจาก Samsung Nexus S นั่นเอง ด้านหลังตัวเครื่องก็จะคล้ายๆ Galaxy เอส สอง นะครับ คราวนี้จุดเด่นของรุ่นนี้อยู่ที่ซอฟต์แวร์ของตัวเครื่อง ซอฟต์แวร์ของตัวเครื่องจะเป็น Pure Android เลย แล้วก็จะไม่มีปุ่มที่ด้านล่างตัวเครื่องเลย ปุ่มด้านล่างตัวเครื่อง สาม ปุ่มจะถูกบรรจุอยู่ในซอฟต์แวร์ของเครื่องเลย เขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆปุ่ม Soft Key หรือปุ่มสัมผัสแบบที่ไม่ต้องกดแบบปุ่มจริงนะครับ หรือปุ่มเสมือนนั่นเอง Soft Key ดีอย่างไร คือสมมุติว่าผมเข้าแอปพลิเคชันหลายแอปพลิเคชันด้วยกันเนี่ย ผมมากดปุ่มที่ สาม ปุ่มที่ สาม เรียกว่าปุ่ม Multi Tasking ผมเข้า บี บี ซี News ผมก็สามารถกดปุ่มนี้เพื่อเข้าแอปพลิเคชัน บี บี ซี ใน บี บี ซี News ได้เลย โดยไม่ต้องที่จะมาเข้าแอปพลิเคชันในเมนู App Drawer ใหม่นั่นเองนะครับ มันจะเสียเวลามากเลย แล้วก็สมมุติผมเปิด บี บี ซี News ผมเบื่อแล้วผมก็ปิดแอปพลิเคชันเพื่อไม่ให้กินแรมก็ได้ แอปที่เหลือผมอาจจะต้องการเข้า Calculator เพื่อคำนวณตัวเลข ก็สามารถกดใช้งานได้เลย หรือผมต้องการปิดกดหน้า Home ผมกดเข้ามาหน้า Home โดยไม่ต้องทำให้ปุ่มที่เป็นปุ่ม Visible Home สึกหรอได้เลยนะครับ คราวนี้เวลาใช้งานมากๆเนี่ยผมก็มักจะใช้ปุ่ม Multi Tasking ในการปิดแอปพลิเคชันที่ผมไม่ใช้งานเพื่อให้ตัวเครื่องสามารถทำงานได้รวดเร็วขึ้นครับ อันนี้เป็นจุดเด่นของ Nexus Phone ครับ ขอบคุณครับ